กับผมนะครับจะขออนุญาตเปิดมึงชุดแรกก่อนนะครับ ชุดแรกก่อนนะครับ ที่พญาบึ้งคาบขึ้นมานะครับ ก็จะ เปียก แฉะแน่จังน้อยนะครับเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะคลิปนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ MonneyNews ค่ะกับแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะคลิปนี้ มอนก็จะพาไปดู เลขของพญาบึ้งนะคะเป็นเลขของพญาบึ้งซึ่งทีมงานแอดมินของเราก็ได้ไปขอมาเมื่อวานนะคะคือวันที่13ตุลาคม2563นะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะมอนนี่ก็ต้องขอขอบคุณ ช่อง หนองกีนิวนะคะที่ส่งคลิปมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะคะเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ
ตอนนี้กำลังทำจุดธูปนะครับบอกภูมิเจ้าที่นะครับพี่น้อง จุดธูปบอกภูมิเจ้าที่ นะครับ
มีใครได้อยากอาย
หรือพาพี่น้องมามึงหูเบิ่งก่อนนะครับเนาะ
เขาคิดว่าอยากกันสองคน
นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เป็นกำลังจุดธูป จุดขอภูมิเจ้าที่อยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวทางแอดมินนะครับติดตั้งกล้องไว้นะครับจับกล้องไว้นะครับ ตอนที่ พญาบึ้งนะครับ คาบ กระดาษนะครับที่เขียนตัวเลขลงไป นะครับ เอาแค่3ตัวแรกนะครับ ที่จับกล้องไว้ ได้ครบ3ตัวนะครับเดี๋ยวทางทีมงานแอดมินนะครับก็จะนำเลขนะครับมาเปิดเผยนะครับเพื่อให้พี่น้องได้มึงกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้หน้าเพื่อนผู้ทำพิธีนะครับกำลังจุดธูป นะครับจุดธูปขอภูมิเจ้าที่บอกกล่าวเจ้าที่นะครับเพราะว่าสิ่งที่เฮ็ดไปนะครับบ่ได้ลบหลู่กับภูมิเจ้าที่นะครับเพียงแต่ว่า อยากขอโชคขอลาภน้ำเพิ่นนะครับบอกกล่าวเพิ่นนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับพี่น้องนะครับโปรดใส่วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ กันก็เป็นกำลังใจให้กันคือเก่านะครับพี่น้องเนาะ
อ้าวใคร
ขั้นตอนต่อไป
ใครเป็นผู้ขอ
เก่าคือเก่าละ ตอนนี้จุดธูปอันแรกนะครับขอ อนุญาตบอกง่ายครับขออนุญาตพุ่มเจ้าที่แล้วนะครับเนาะวันนี้จะจุดธูปขอพญาบึ้งนะครับ จากนั้นห้องกระเจียนนำกระดาษที่เขียนตัวเลขไว้นะครับลงไปนะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศฝนตกแน่จักน้อยนะครับพี่น้อง
ยุงกัดแต่แบบโอ้ยสิมือตบเลย
อ่า ถูกเปียก
โอ้ติดกันไปแล้ว เนี่ยไปกลางติดสักหลังนึงมีพอดี
เออพญาบึ้งเอ้ย หลานมาขอโชคขอลาภนำ ให้สองตัวสามตัวก็คาบออกมาให้สามตัวก็ให้ เป็นสามตัวชัดๆเด้อให้สองตัวก็สอง
ตัวเดียวว่าเอาดิ
เออตัวเดียวบ่เอา ท่านมาลูกหลานมาขอแล้วก็ให้โชคให้ลาภเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานได้มีแนวมาขัดมาขวาง
สามโตแล้วข่าวขึ้นมาโลด
สามตัวคาบออกมาโหลด
อันใดมันออก
ตัวเอาตัวที่มันออกเด้อพญาบึ้งเอ้ย
ตัวใดมันออกกับข่าวขึ้นมา
ว่าออกได้ตรงๆลูกหลานก็สิมาเลี้ยงมาเกียอีก
นั่นเลี้ยงไปแล้ว
สาธุ
ภูมิเจ้าที่พร้อมพญาบึ้งพร้อม ครับตอนนี้ก็จุดธูป อันที่สองนะครับปักไว้ตรงทางกับรูพญาบึ้งนะครับ จากนั้นนะครับก็จะนำเลขที่เขียนไว้นะครับทั้งหมดนะครับ1 ถึง 0นะครับ3ชุดนะครับลงไป เพื่อให้พญาบึ้งนะครับคาบขึ้นมานะครับ ขอโชคขอหมานเด้อพญาบึ้งภูมิเจ้าที่นะครับให้คาบขึ้นมา3โตนะครับ3โตที่มันออกงวด16 ตุลาคม
เออ ขอมันมันเฮงเฮงเด้อพญาบึ้งเอ้ย
นะครับ
ให้เขาล่ำเขาลื่นโลด
คันไหนตรงๆปุ๊บนี่จะเป็นพอพญาเลยดิ
อืม
มวยพญาธรรมดาเป็นพอพญาเลยดิ
อืม อืม
ทุน้ำ ไม่แง่ลงไปรู้
หมดแล้ว
มันติดอยู่ปากรู้ จะไปทุนหูเบิ่งได้ นั่นแหละ
เดี๋ยวหมดตัวดูไป
ครับ พี่น้องเดี๋ยวเข้ามาลุ่นน้ำกันนะครับเนาะเดี๋ยวทางทีมงานแอดมินนะครับกับผมสิมาสิตั้งกล้องไว้นะครับตั้งกล้องไว้
เฝ้า
สิตั้งกล้อง แล้วก็สิมึงว่านะครับพญาบึ้งพฤติคาบตัวใดขึ้นมาให้นะครับผมติตั้งกล้องไว้เลยนะครับ
ท่านโฮม
เพื่อให้พี่น้องได้มึงไปพร้อมกันนะครับ
เป็นเล็กเล็กเล็กหน่อยเลยคูณมัดตัด
ครับเดี๋ยวพี่น้องนะครับเดี๋ยวรอมึงนะครับพญาบึ้งสิคาบตัวใดขึ้นมานะครับพี่น้อง
บอกแค่นี้ก็คนไฟตั้งนี่มันบ่เป็นหยังตัวนี้มันก็ตั้งอยู่เขาก็
เดี๋ยวรอมึง รอติดตามมึงไปพร้อมกันนะครับพี่น้องเนาะ
ยับเอาไว้นี่ เขายับเอาไว้นี่หน่อยนึงก็ได้อัน
ครับพี่น้องครับหลังจากเราได้ทำพิธีในช่วงเย็นนะครับขอพญาบึ้งนะครับ ตอนนี้ก็เวลากับผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วครับนะครับ ก็สิพาพี่น้องมาจอบเมืองนะครับว่าเพิ่นได้คาบขึ้นมายั่งนะครับเนาะ มาจอบเมืองไปพร้อมกันครับพี่น้องครับ ว่าเพิ่นได้คาบขึ้นมายั่งเนาะนะครับเนาะ พาพี่มาน้องมาเมือง ตอนนี้เพิ่นยังบักขาบอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะต้องรอมึง ต้องรอมึงอีกเทื่อนึงนะครับ พี่น้องครับเดิมที่ผมว่านะครับผมว่าจะ ตั้งกล้องไว้นะครับจับภาพตอนที่พญาบึ้งคาบหวยขึ้นมานะครับ พอดีนะครับช่วงนี้นะครับฝนตกฝนลิ่น นะครับมีแห้งมีหนักสลับเบานะครับ อย่าล่มพัดกล้องล่มนะครับพัดโทรศัพท์ล่มนะครับ กับผมก็จะขอนะครับมื้ออื่นเช้าสิมามึงอีกเทื่อนึงนะครับเนาะจะเลือกเอา3ตัวสมมติเป็นข่าวขึ้นมาเบิดนะครับ ถ้าเป็นข่าวขึ้นมาเบิดผมก็จะเลือกเอา3ตัวให้พี่ให้น้องรุ่นกันนะครับ หรือว่าถ้าเป็นข่าวขึ้นมาแบบใดก็จะมาอัปเดตบอกพี่น้องนะครับยามเช้า เดี๋ยวตอนเช้านะครับพี่น้องเรามารอรุ่นพร้อมกันนะครับว่าพญาบึ้งเพิ่นสิให้โชคให้ลาภกับพี่กับน้องบอนะครับ เดี๋ยวติดตามยามเช้าพร้อมกันนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่เฮาสิมาเมืองนะครับที่พญาบึ้งนะครับที่เพิ่นได้คาบขึ้นมานะครับในมื้อคืนนี้ คิดว่างวดนี้นะครับสิมั่นใจนะครับ16ตุลาคมนะครับมั่นใจเพราะหยังตีพี่น้องครับ เมื่อคืนนะครับหลังจากทำพิธีขอพญาบึ้งแล้วนะครับก็ได้ฝันดีนะครับฝันว่าได้ปลานะครับได้จับปลา เต็มกระสังเลยครับ4กระสังนะครับปลา4กระสังเต็มอาญะเลยครับเต็มเลยทั้ง4กระสังนะครับฝันดี ตื่นเช้ามาครับมาเมืองพญาบึ้งเพิ่นก็คาบขึ้นมาหลายตัวนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเขาประหยัดลงไปหลายตัวนะครับ คาบขึ้นมาหลายตัวนะครับผมก็จะขออนุญาตนะครับพี่น้อง FC ครับขออนุญาต เปิดเมืองเฉพาะ ตัวที่ออกมาจากรูบึ้งนะครับก็มี คาบขึ้นมาที่ออกมาจากรูบึ้งนะครับก็มี1ตัว2ตัวนะครับอีกชุดหนึ่งก็อีก2ตัวอยู่ตรงนี้นะครับที่ออกมานะครับส่วนที่ยังอยู่ปากรูบึ้งนะครับกับบ่ขออนุญาตมึงนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นเลขหลายตัวนะครับถ้ามั่นใจนะครับถ้าพญาบึ้งเป็นไห้ภูมิเจ้าที่เป็นไห้นะครับเฮาก็มีโชคมีลาภนำกันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวกับผมนะครับจะขออนุญาตเปิดมึงชุดแรกก่อนนะครับ ชุดแรกก่อนนะครับ ที่พญาบึ้งคาบขึ้นมานะครับ ก็จะ เปียก แฉะแน่จังน้อยนะครับเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนนะครับ ก็บอกพี่น้องไปแล้วนะครับว่าผมนะครับ ที่แรกว่าจะตั้งกล้องไว้นะครับเนื่องจากฝนตกนะครับบ่สามารถตั้งกล้องได้นะครับก็ต้องมาลุ้นเอาแบบนี้แล้วนะครับเนาะพี่น้อง วันนี้บ่มีผู้ซอยครับพี่น้อง ตัวแรกครับพี่น้องครับ ตัวแรกนะครับชุดแรกที่คาบขึ้นมาปากบึ่งปากลูนะครับ2นะครับพี่น้องครับ2ลุ้นไปน้ำกันนะครับพี่น้อง จะเป็นตัวไหนนะครับ บ่มีผู้ซอยสั่นบ่มีคนถือกล้องให้ครับพี่น้องครับ1นะครับพี่น้อง ชุดแรกนะครับที่ออกมาจากรูบึ้งนะครับออกมาจากหูนะครับ เป็น21นะครับ เป็น21ครับพี่น้อง แล้วก็นี้อีก2ตัวนะครับสองตัวเลขนะครับที่ออกมาจากปากรูบึ้งนะครับผมขออนุญาตเปิด2ชุดนะครับ ชุดแรกได้ไปแล้วนะครับ21นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับ ผมก็ได้แกะแล้วนะครับ เลขที่พญาบึ้งเป็นขาบขึ้นมานะครับ ชุดที่2นะครับ ก็ได้0กับ8นะครับชุดที่2ที่ออกมาจากรูบึ้งนะครับ0กับ8นะครับพี่น้องส่วนชุดแรกที่ออกมานะครับที่แกะไปแล้วครับ2กับ1นะครับ0กับ8นะครับที่ แกะรอบ2นะครับชุดที่2นะครับ สรุปก็คือนะครับ ผมที่แกะเฉพาะ เลขที่พญาบึ้งนะครับคาบขึ้นมาที่พ้นรูเท่านั้นนะครับ จะมีอยู่2ชุดนะครับที่ออกมาคู่กันนะครับ การนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องครับ จังไรก็ขอให้พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับร่ำร่ำรวยๆมันมาในงวด16 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องน้ำนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ ขอย้ำอีกทีนึงนะครับพี่น้องครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ จากนั้นก็ขอให้มันมานะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ